สวัสดีค่ะ พวกเรา D A D channel นะคะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่สนามหลวงสอง
วันนี้เรามาซื้อ มาซื้อเอาไหมวะ
มาซื้อไหม
มาซื้อสดิ้งให้น้องคาเมเลียนนะคะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวเราอ่ะจะเก็บบรรยากาศรอบๆตอนเนี้ยนิดนึงเนาะสักนิดนึงอ่ะเราคงไม่ได้แบบว่าเออไปเดินครบทุกซอกทุกมุมหรอกเพราะว่าตอนนี้มันก็เย็นละเนี่ย
อืมร้อนด้วย
จะห้าโมงละ
แล้วมีคนขย่งทำไมเนี่ย
เตี้ยน่ะ ก็อยากสูงอ่ะ
ไปไม่เสียเวลาเราไปดีกว่า
บอกแล้วตอนเด็กให้กินนม โอเค
ไอ้อ้วน
ไม่เคยจับมือนะเนี่ย
อยู่ดีจะมาจับเองไม่ใช่เหรอ
มั่วเฮียเป็นคนจับ
อ๋อ
อันนี้เป็นไม้น้ำนะคะ นี่แล้วก็มีปลา ปลาอะไรปลาอะไรเจ้รู้จักไหม
ปลาทองไง
น่ากิน
ในบอกก็ปลาคาร์ฟ จริงๆปลาคาร์ฟมีหลายร้านเนาะ
ปลาผู้ชาย
ใช่
ปลาผู้ชาย
อายุ
ปลาผู้ชายค่ะปลาผู้ชาย
ดูน้องสิลอยไปกับสายน้ำ <laughs> เมื่อกี้มีตัวโดนน้ำพัดปลิว น้อง
สวัสดี นายชื่ออะไรอ่ะ
แล้วชื่อนีโม่
นีโม่ปลาทะเลป่ะวะ
นอน นี่ไซส์เล็กไซส์ตัวใหญ่
ตัวใหญ่น่ากลัว
ๆไปสิไปดูที่อื่นต่อซิมีอะไรอีก
ต้นน้ำปะ
ต้นไม้น้ำ
ไม้น้ำค่ะ ต้นน้ำอะไรล่ะ
เออ มันคือต้นไม้น้ำ
นี่อะไร
นี่อันนี้มาริโมะ
มารีโม
ที่บ้าน
ที่บ้านเรายังลูกกระติดเดียว
ที่บ้านมีคนไม่ยอมเปลี่ยนน้ำ
อุ้ยอย่าพูดอายเขา
นี่ไงน้องเดียที่น้องเดียเจอที่
อุ๊ย ปูเสฉวน
ที่หาดสามร้อยยอดอ่ะที่น้องเดียอุ้ยน้องจับน้องเสี่ยงลงทะเลจำได้ปะ
วิ รุนแรงกับน้อง
มันคือปูเสฉวน
โห ตัวเองเป็นคนทำแท้
สวัสดี
น้องเดียดูนู่น
ๆจากพังน้องสวบกล่อง
ปูบาติก
ชอบสีกุ้งตัวเนี้ยอืม
ตรงนี้ก็จะเป็นพวก
อาหารสุด
ร้านอาหาร อาหารปลาอาหารสัตว์ต่างๆ แล้วก็พวก
ปลามีรอเรือด้วยเหรอ
อุปกรณ์ อุปกรณ์อะไรอะเกี่ยวกับพวกปั๊มน้ำปั๊มลม
อืม
อุปกรณ์ตู้ปลานั่นแหละจบจบ
เออ นั่นแหละ ตู้ปลา
So beautiful.
อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่อ่ะ
ร้านก็เปิดเยอะนะ
ดูดิ ปลาตัวใหญ่
ปลาอะไร
ปลา ปลาปลานั่นแหละ เออ ไม่รู้ ไม่รู้ชื่อ นี่ตัวโคตรใหญ่
ปลาเอ๋
แล้วเมื่อกี้มีปรับให้
นุ้ง อะตาเอ๋
มังกร อะโรวาน่าอะโรวาน่า
รู้จักแต่อโลเวล่า
ไม่ใช่วะ
โรซี่ทอง
สีธรรมเขาบอกเขาบอกสีเขาบอกสีธรรมชาติดูสี
โอ้สีธรรมชาติเหรอวะ
สีธรรมชาติ
ดิ
สวย
ไฟด้วยล่ะมันมีไฟด้วย
ไฟแล้วก็พาจะสีจะสอง
อย่าบุรี
นี่นี่ปลามังกร มังกรหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าอะโรวาน่า
มังกร มังกร มังกรทอง
น่ารักอ่ะ อันนี้ปลาเนี่ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
ข้างล่างสีเผือกนั่นปลาอะไร
หน้าน้องน่ารักมาก
ขายไงครับ
มันคือปลาอะไร
มัน
เออมันไม่เหมือนคีบอะเหมือนเท้าหน้ามันเลย
สั้นเยอะปะ
เออ
ปลาอะไรอ่านว่าอะไรบีบีเซีย
อย่างนี้ถ้าไปรวมกับปลาคาร์ฟได้
บีบอใบไม้ใช่ไหมไม่ใช่บอพาน
ปลาบีเซียมั้ง
มันไม่กินเนื้อใช่ไหม
น่ารัก
อ๋อเนี่ยสวายเผือกหกร้อย
ข้างล่าง
คู่ละพัน
ก็หมายถึง
พ่อสนพ่อสนใจปลาเทาสวายเผือก
เป็นปลาคัดสั้น มันช็อตไงเขาคัดสั้นมา
เผือก
เนี่ยเขาคัดสั้นพิเศษมาเป็นปลาช็อต หกร้อยคู่ละพัน
เป็นร้านพวกอ่าอุปกรณ์อุปกรณ์ปลา อุปกรณ์เลี้ยงปลาพวกปั๊มน้ำปั๊มลมและอุปกรณ์ต่างๆร้านนี้ร้านจะเป็นร้านใหญ่ เนี่ยค่ะจะเป็นร้านใหญ่นะอันนี้ ชื่อร้านนู่นชื่อร้านเป็นเอก จะขายพวกปั๊มน้ำปั๊มลมอุปกรณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงปลา
นี่ร้านนี้
อ่านี่ก็ร้านที่เรามาดูบ่อยนะ
มีชูการ์ไกลเดอร์ด้วย
เออมีแล้วก็จะมีอะไรนะเม่นเม่นแคระเราก็เคยดูปะตรงนี้
ร้านนี้ร้านร้านแรกที่ตีเลี้ยงไอ้นี่ไงเป็นแค่ตัวแรกตัวเมียซื้อร้านนี้แหละ
อืมไปดูกันไปดูแล้วไอ้นี่ด้วยนี่ไอ้แฮมสเตอร์อะแฮมสเตอร์
แฮมสเตอร์ก็เคยซื้อร้านนี้
ไปดูกัน
นี่เลี้ยงสีดำสีแรกตอนเลี้ยงอ่ะ
ในสีดำ
เนี่ย normal อันนี้
อ๋อนี่ไงนี่ที่มาขายเลี้ยง
เราซื้อร้านนี้เนาะที่เราแบบ
ใช่
แล้วตอนนี้น้องๆก็ไม่อยู่แล้ว
น้องแก่
ไปเกิดใหม่กันหมดละ
ที่เคยเลี้ยง
นี่นี่ น้องรับประทาน
ชูก้า
ไม่สนใจใครเลยรับประทานอย่างเดียว
อยากเลี้ยงเนี่ย น่ารักมากเลย เวลามัน
เม่นไม่มีเนาะตอนนั้นมันมีก็
ร่อนตัว
มีนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตอนนั้นมีเม่นเม่น ไหนอ๋อนี่ไงเม่นแคะ
น้องตัวใหญ่อ่ะ
เพื่อนมันมัน
เพื่อนมอนเพื่อนมอน
ว่าแต่น้องตัวน้องตัวโตแล้ว
สี่ร้อยห้า
เมนแคะแคะหู
เพื่อนมอน
ห้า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 
อันนี้สี normal
normal
พอเราได้ปลอมมากเลยดาริง <laughs> ฮ่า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 
ขำแม่เขาหน่อยเดี๋ยวแปลก
คนละร้านนะ
น้องกระตุย กระตุย
ร้านนี้มีสัตว์หลายอย่างมาได้ไหม
ต้องแก้ให้ไหมอ่ะกระต่าย
เพื่อนเดจิเพื่อนเดจิ
อุ๊ย มีคนเหยียบเท้า
ใครวะ
อันนี้ธรรมดาหรือแคะคะ กระต่ายแคะ
อ๋ออันนี้ก็ตายแค่
อ๋อ
อันนั้นอันนั้นเพื่อนไดจิ
ดูโซนนู้นลูกโซนนู้น มีน่าจะมีชิ้นเจ็ดสีนะ
เฮ้ สิวเม็ดเบลเลอร์เลย
มีอุปกรณ์อุปกรณ์เลี้ยงสัตว์
ไป ไปไปดูนกดีกว่า
ฮะ
อุปกรณ์เลี้ยงสัตว์
เดี๋ยว
ตอนนี้มีอุปกรณ์ เนาะ เนี่ยคอนโดมงคอนโดแมวห้องน้ำแมว
สายจู
เดี๋ยวพ่อเรียกไปดูนก
นี่ตรงนี้มี น้องน้องดูน้องค่ะน้องน้องปอมน้องปอม
ปั๊ม
ให้ดูน้องปอมไม่ได้ดูน้องดาลี
อะไรอ่ะ โอ้เบียด เบียดดากอน
ทำไมน้องตัวแบนน้องไม่กินข้าว
โอ้ยน้องเป็นอย่างนี้
ทำได้นะมันลักษณะเขาไหม
อันนี้ขายไงครับ
เบ็ดเหรอ
ครับ
ค่ะ
พันแปดร้อยจ้ะ
ราคาเท่ากันทุกตัวเหรอคะ
อืม
เท่ากันจ้ะ
พันแปด
ปีกับปลากำลังอยากได้เลย <laughs> แล้วปลาอ๋ออยู่นี่ก็ถามว่าไปไหน
นี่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 ข้างล่างเต๋
อะไรอันนี้โกน่า
มีน่ากลัว มีน่ากลัวข้างล่าง
เห็นไม่ชัดเท่าไหร่
ผมมองไม่เห็น
มาโมเสส
น้องน่ารัก
อย่างนี้ขายไงครับ สามหมื่นสาม
สามเป็นสาม
น่ารักดีอ่ะ
แม่เป็นคนชอบลิงนะครับ
นี่นี่ข้างล่างมี ชูการ์ไกลเดอร์
อืม
ยิ่งอยากเลี้ยงอยู่
อันนี้คือน้องไม่ได้กินนะน้องเลีย
เยอะแยะเลยอ่ะ
น้องเลียแอปเปิล
สามมือสามหูดำ
ฝั่งนี้ก็คือนอนหมดเลย
หางยาวมาก
สนใจอ่ะสนใจเอากลับบ้านดิ
ดูดิดูดิ ดูดิ
น้องทำอะไรอ่ะ
เออน่ารักอ่ะ
น้องบอกเอากูกลับบ้านด้วยเอากูกลับบ้านที
นี่มีน้องตัวเล็กด้วยนะเนี่ย ตัวเล็กมาก
โอ้น้องตัวอย่างกับดอเมาส์
อันนี้อะไรหนูเหรอ
นี่อ่ะ ตรงนี้ก็ใช่ใช่ไหม
ใช่ แต่อันนี้จะตัวใหญ่แล้ว
เดี๋ยวเราไปดูนกกันเนาะ พ่อบอกว่าเขาจะเก็บละ อุ้ย
ลิงเจอร์ชูกาฟิ
น้องโวยวาย ทำไมน้องโวยวายวะ นี่แต่น้องสวยอะน้องตูดสีส้มอะ ตูดน้องสีเดียวกับแมสเลย เนี่ยสีเดียวกันเลย
เอาแมสหลวงพี่มาใช้ป่ะน่ะ
เนี่ยไม่ ตูดน้องสีเดียวกับแมสเลยเลย
ไม่ใช่แมสไม่ใช่แมสของหลวงพี่ใช่ไหม
น้องโวยวายอ่ะ
กำลังมีปัญหากับการควบคุมไม้ มัน ทำไมน้องเบี้ยวอ่ะไม้อ่ะโอเคได้ละ
น้องเล่นกายกรรมอยู่
อันนี้คืออะไรอ่ะอย่ามีซีน
น้องเล่นกายกรรม หัวจะแตก
แถวบ้านนี่ น่าจะมีปัญหา
กล้องสั่นขออภัยนิดนึงเดินชนกันชนกันเองนี่แหละ อะไรอ่ะ มันก็ตัว
เนี่ยดูลูกป้อน เนี่ยข้างหลังเราอ่ะลูกลูกป้อน
ไก่ไข่แล้วสรุปไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ไก่
ไก่มันมาก่อนขอไข่ไม่น่าถาม
ไก่ ไม่นักวิทยาศาสตร์บอกว่าไก่เกิดก่อน
ใช่ อุ๊ย
โอ้ยโคตรใหญ่อะ
ตัวใหญ่มากอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่หมานะอันนี้กระต่ายข้างล่างอ่ะ
กระต่ายอะไรอ่ะ
ตัวยังใหญ่เลย
ไม่เคยเห็นหรอ
ไม่เคย
ไอจีเยอะแยะ
ไม่เห็นแบบตัวจริงๆเป็น
อ๋อ
ต้องใหญ่ดีว่ะใหญ่อย่างกับหมาเลย
อีไดจิว่าตัวใหญ่แล้วนะ
อืม
<laughs> ไดจิมันเท่าไหร่อะสามโลกว่าปะสามโลสองที่ตอนช่าง นี่ดูตัวขนาดนี้
ๆเอาไหมน้องเดีย
เอาไปเฝ้าบ้าน
เกินไป
น่ารักนะตัวใหญ่อยู่ น้องตัวใหญ่แต่น้องน่ารักอะ ห้ามแย่เล่น อะไรอะ หนูใจแอนปะ ใช่ไหมน้องคือหนูใจแอนปะ
มันคือ
ไม่รู้
น่าใช่
มันคือเซเนโอ
นะ
เซเนโอ
เออ
รับน้องๆหน่อย
ไม่กำลังงงอยู่ฮะ
น้องน้องไปถึงโดเรมอนแล้วเนอะ อันนี้คือหนูหนูตะเภาไหมอะ
หืม
ตะเภาไหม ที่น้องดาริงเคยเลี้ยงอะไอ้สามสีอะ สามสีที่มันตายไปอะนี่ในตัวเนี้ยเหมือนในสามสี คล้ายๆกัน
ไม่เหมือน
คล้ายๆ
ที่ลิงเลียไม่มีสีดำพราง
ไม่สาม สามสีสีขาวเยอะกว่า
โอ้ยน้องเยอะมาก
ถ้าคนละครึ่งอะ
นู่นน้องหมาน้องหมา อันนี้ลอล่าผสมชิสุ
เออแมว อยากเลี้ยงแมวอืม
เฮ้ยน้อง
อันนี้อะไรอ่ะ ขายยังไงครับ แปดพันห้า
น้องเอ้ยตัวนี้ขาวทั้งตัวเลยแต่หน้าดำ
อันนั้นบางแก้วใช่ไหม
อันอันนี้บางแก้ว
บางแก้วดุ
อันนี้บางแก้ว
ไม่ปลาเลยคือดูตัวนี้ขาวทั้งตัว
อันนี้บีเกิล
ขาวทั้งตัวหน้าดำ
อืม
ใส่หน้ากาก
ดู ดูน้องนอน
อืม
เป็นร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมา
ชื่อร้านน้องหมานำโชค
เอาเจ้มาตัด
ตอนนี้คือตัดคอ
ใช่
ดูน้องดิแอบดูน้องหน่อย
น้องไม่มีขนนะ
อุ้ย
ตัดขน
ดูท่าน้องนอนดิ
เฮ้ยชอบสีร้านนี้จัง
กระต่ายหนู
ชอบโทนสีร้านนี้จัง น้องกระต่าย
อุ้ยนี่สวยสิ
ไอ้พวกนี้หน้าตระกูลใจแอนอะ
โอ้ยอาปะ หาว
พิก้า
อุ้ยแต่ละตัวมันน่ารักไหมเนี่ยดูดิท่ามันอะ
เฮ้ยดูมีตอนนี้เหมือนเมฆเลย
มาดีลูก มาดีมาดี
<laughs> น่ารัก
shake hand shake hand
มันตีกัน
shake hand
น้องขนปุยมากนะตัวนี้
มันจุบกัน
ตัวอื่นจะขนสั้นๆอย่างนี้แต่
ตีกัน
ดูท่านอนดิ
ตัวนี้คือขนปุยมาก
เขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
แต่ว่า มันกดแล้วมันก็ดูด
น้องนอนงี้แหละปกติ
มันข่มขืนนะ
อันนี้น้องเฮ้ยอันนี้อะไรดอเมาส์เหรอ
นี่นี่
อุ้ยมันจู่จุบกัน
ดูน่าน่ารักนะเนี่ยดูสิต่อต่อ
เออ
อ่าสามเลย
ดู ไม่อยากดูตัวเนี้ยตีที่เราไปดูที่สวนสัตว์เขาเขียวอะตัวนั้น
ทวิงกี้
อ่
อันนี้ก็ตั
ที่อ่านไม่ว่า
าเมียแคท
วนึง
meerkat มีไหมอะ
ที่นี่ไม่น่ามีไม่เคยเห็นเลยวิตัวนี้ตาตีเชื้อสายจีน
มัน
น้องตีกันมาดูเร็ว
หืมไหนน้องตีกัน
ไม่น้องจู่จุบกัน
ไม่
น้องเล่นกัน
ตู้ล่างก็คือตีกันตู้บนก็คือจู่จุบกัน
เขาเล่นกันเขาเล่นกัน
แล้วคือไอ้นี่ไปเล่นกับเขาด้วย <laughs> เพิ่งมา
ดูข้างบนก่อน
ดูบนคุณวุ่นวายอ่ะ
ข้างบน
จู่จุบ จุบจุบ อ้าวเมื่อกี้จุบกันตอนนี้เริ่มตีกันแล้ว
น่ารัก สรุปอันนี้คือดอเมาส์ใช่ไหม เนี่ยถ้าจำไม่ผิด
ไม่รู้ดิ
จำชื่อไม่ได้
ดอกมาแปลว่าอะไร
ชื่อมันชื่อมัน
มีแมลงวันอยู่ในตู้น้อง
ประตูของหนู
แบบ จบเลย จบเลยประตูหนู
อุ้ยตัวใหญ่
มีกรง อันนี้ตัวอะไร
เต่า
เต่าอะไรอ่ะอ๋อสุคาต้า
สุกต้า ใหญ่กว่าเรา
น้องพอเรากี่ปีถึงขนาดนี้ นี่บอก
นี่
เจ๊ให้ไดจิเปล่า
อุปกรณ์น้องมันไม่นอนหรอกมีแต่จะกัดเลย
อืม
นุ่มนุ่ม
น้องเคยมีนะไดจิอันเล็กๆตอนเด็กแล้วก็ไม่ใช้ เหมือนเราเคยมาซื้อร้านนี้เลยใช่ไหม เราเคยมาซื้อปลาทองร้านนี้ปะ นี่ร้านนี้ปลาเยอะมากเลย อะไรอ่ะอุ้ยปลาเทวดาปะ ทำไมกล้องไม่หมุน
นี่ใช่เทวดา
ใช่ปะปลาเทวดาปะ
ใช่ใช่ก็คือ มันเป็นปลาที่อยู่ในน้ำแต่ว่าชื่ออยู่บนฟ้าไง
อ๋อก็
และปลาที่ไหนไปอยู่ในน้ำ
เมื่อกี้คือถ้าถ้าถ้าไม่ไม่ต่อนี่จะนึกว่าแบบปลาก็ต้องอยู่ในน้ำ <laughs> กำลังงงว่าปลาก็ต้องอยู่ในน้ำสิ
นี่นะนี่นะนี่
ไหนเอ่ยแป๊บนึง
มีพวก
ไหน
butterfly butterfly คือ
มันคือปลาคาร์ฟจักรพรรดินั่นแหละที่หางยาวๆอ่ะ
นั่นแหละนึกว่าจะต่อว่าเป็นผีเสื้อสิ
เนยบิน
แอนนาบิน
ปลาเทไฟ
หนักหนักเข้าไปอีก
อันนี้ปลาอะไรโดนไฟทำไมน้องเงาเงา น้องคือปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้จักไม่เคยเห็น
พอสนใจละ นี่นี่น้องเรียกน้องใส่หน้า ตอนนี้
มันกำลังด่าอยู่
น้องคว่องคว่อง
พ่องพ่อง
อันนี้น่าจะเป็นการย้อม
ครับจักรพรรดิ นะคะ
นี่ย้อมสี
อ๋ออันนี้ไม่ย้อมพี่
ธรรมชาติเลยเหรอ
อันนี้เยอรมันธรรมชาติเป็นปลาตัวใหม่
โอ้
อ๋อ
อันนี้ไม่ย้อมสี
สวยมากเลย
สวย
แต่ถ้าตู้นู้นจะห้าตัวร้อยนั้นจะเขาจะ
ใหญ่กว่า
เขาจะเราเองอาจจะพันธุกรรมแต่เขาจะไม่ได้ขึ้นกับกรมประมงนะ
อ๋อหมายถึงว่า
พวกนี้เขาทำกันขึ้นมาใหม่เขาตัดต่อพันธุกรรมแล้วปลาประมง
อ๋อ
อ๋อ
ขายได้ในประเทศเอาส่งออกไม่ได้
นี่สวย
อ๋ออันนี้นะ
จากสองชุดแล้วข้างหน้ากับสีม่วงสีฟ้าอะไรอ่อนๆนะคะ
อืม เพราะผมนึกว่าย้อมนะเนี่ย
ของเราทำเองไม่ใช่
เขาบอกว่าไม่ได้ยอมเขาตัดต่อ
แล้วอย่างนี้ขายยังไง
ถ้าสีสีชมพูสีฟ้านี่จะตู้นี้จะห้าตัวร้อยพี่
พันธุกรรมอะไรไม่รู้นะครับ สวยนะ
เมื่อกี้พ่อรุนแรง
ค่ะแต่ถ้าตู้นี้
อย่าง
เดิน
จะแปดตัวร้อย
นี้ต้องอยู่ออฟใช่ไหม
ค่ะ
ต้องอยู่ออกซิเจน
ถ้าอยู่ในตู้ต้องมีออฟแต่ถ้าอยู่ในอ่างปูนอ่างบัวพวกนี้อยู่ได้ไม่ต้องใส่
คือไม่โฟกัสปลาครับโฟกัสหน้าลิง
อ๋อถ้ามีบัวคือไม่ไม่ไม่ต้องมีออกเลย
อ่างปูนอ่ะอ่างปูนอ่างดินเผาพวกนี้อยู่ได้โดยธรรมชาติได้
ก็คือ เลี้ยงเหมือนปลาหางนกยูงกันได้
ใช่ใช่เลี้ยงกับปลาถอดหางยุงได้
อืม
อันนี้เป็นตัวใหม่แต่ส่งออกไม่ได้พี่เพราะว่าเขายังไม่ขึ้นกับกรมประมง
อืม
จะเป็นสีชมพูสีม่วงอ่ะสีม่วงฟ้าชมพูทะเล
สีมัน สีมันสวยเวอร์เหมือนย้อมเลย
ค่ะไม่ได้สีพี่ไม่เหมือนเลยถ้าเรนโบว์อ่ะถ้าเรนโบว์มันสี
อ่าฮะส่วนใหญ่ผมจะเห็นเป็น
อ๋อเขาบอกถ้าปลาเรนโบว์ฉีดแต่อันนี้ไม่ได้ฉีด
สีฟ้าสีชมพูอะไรนะอันนั้นสีแต่อันนี้ไม่
อืม
อันนี้สีจะไม่สี
โทรมาสั่งสดิ้งร้านนี้ไว้
ได้เวลามาเอาสดิดสดิ้งแล้ว
ลิงกับสดีสดิ้งมันมาใกล้นิดๆหน่อยๆทำน้อง
ก็ไม่ชอบแมลง
น่ารักออก อันนี้ป้าสั่งไป
สแกนตรงไหนนะพี่ อ๋อ
พอเหมือน
มองหน้าหาเรื่องเหรอฮะ
พอโอนตังอยู่ เออ
ฮะ
ว่า
ป้าสั่งไปเท่าไหร่นะ
ครึ่งโลเขามีแค่ครึ่งโล
อ๋อครึ่งโล
แค่ครึ่งโลค่ะลูกค้า
ก็มันมีวิธีเลี้ยงน้องแบบว่าไม่ให้น้องตายไหม
เออมันมีวิธีที่ให้มันไม่ตายไหมครับไอ้คราวที่แล้วผมมาเอาโลนึง
ค่ะ
มันตายเต็มไปหมดเลยแล้วก็เหลืออยู่ไม่กี่ตัวให้ให้
ลูกค้าไปเก็บยังไงคะถามก่อน
ก็ทำเอาอ่างพลาสติกมาใส่
อ่าแล้วลูกค้าทำไงคะ
แล้วก็เอาไอ้
ไข่ไข่
ที่คาดไข่อะ
แผงไข่ อ่าวางแล้วให้น้ำมันกินไหมคะ
ไม่ได้ให้
ไม่ได้ให้อะไรเลย
ให้ให้อาหารเม็ดอาหารป่า
อ๋อไม่ได้ค่ะต้องเป็นอาหารไก่ต้องเป็นอาหาร
อาหาร
อ๋อ
ไก่หรือว่าแตงกวาแตงกวาแบบผ่าผ่าผ่าครึ่งครึ่งลูกนะคะแล้วก็วางไว้แล้วก็ไม่นั้นก็เป็นสำลีอะค่ะสำลีจุ่มน้ำแล้วก็วางไว้เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะสำลีจุ่มน้ำแล้วก็วางใส่
ไก่ เรียบร้อยนะครับ มยุรามิ่งขวัญ
ใช่ค่ะใส่ถาดไว้ ต้องให้มันกินน้ำด้วยนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือให้ผักที่มีน้ำแทนได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ไม่นั้นก็ผักที่มีน้ำ
อ๋อถ้าไม่ให้เอาสำลีจุ่มน้ำก็คือต้องให้ผักที่มีน้ำ
ถ้าเอาสำลีจุ่มน้ำต้องสวมเอาสำลีวางไว้ในน้ำแล้วใส่ภาชนะไว้อะค่ะ
อ๋อ
พอเรามันไปกินมันจะได้ไม่จมน้ำไม่จมน้ำตายเพราะว่าถ้าเราเอาขันไปตั้งไว้ในน้ำเนี่ยมัน
อ๋อ อ่าฮะ มันก็ตายในน้
ลงไปกินปุ๊บมันตกน้ำตายอะค่ะ มันจะปีนขึ้นไปบนฟองน้ำหรือเอ่อสำลีแล้วมันก็จะกินน้ำดูดดูดดูดน้ำแล้วมันก็จะไต่ออก
อ๋อ
ำอ๋อก็คือต้องมีน้ำ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
สรุปว่าคือ อดน้ำตายเหรอ
แล้วอาหารไก่นี่คือยังไง
เออแล้วพอปลาให้อาหาร
อาหารไก่เม็ด
ให้
ปลาน้อง
อะค่ะ
ให้ยังไงให้ยังไง
ไม่มีน้ำแล้วเขาให้อาหารไก่
ก็กองไว้ตามจุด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 นี้ค่ะเดี๋ยวเขาก็มากินเอง
อ๋อไม่ไม่ใช่ว่าให้เยอะๆเลย
ใช่ไม่ค่ะ
เพราะนี่มันตายเป็นแผงเลยนะหนาเลยอะ
ก็ไม่งั้นก็ใส่ถ้วยใส่ภาชนะอะไรไว้อย่างเงี้ยค่ะใส่ถ้วยใส่ภาชนะไว้คู่กับน้ำอะค่ะเดี๋ยวเขาจะกินอาหารไก่แล้วกินน้ำคู่กัน
อ๋อ
แล้วอย่างนี้ถ้าเราให้เป็นพวกแตงกวาไปเลยก็คืออาหารไก่ต้องให้อยู่ไหมครับ
ค่ะ ก็ให้ก็ได้ค่ะให้ก็ดีค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับผม
เพราะจริงจริงๆแล้วที่เขาเลี้ยงเขาให้อาหารไก่แต่ว่าเรามา
โอเค
mix ก็คือการที่ว่าบางคนเขาไม่มีเวลาอะไรเงี้ยก็ผ่าแตงกวาให้แล้ววางอะไรมันสะดวกเขาไงบางคนนะคะ
อ่าฮะ
หาเหยื่อหาอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะคะ
โอเค
แล้วอย่างนี้เอาไปให้เต่าเอ้ยให้กิ้งก่ากินมันจะท้องไม่เสียใช่ไหม
ไม่ไม่เป็นไรค่ะไอ้พวกนี้มันเป็นธรรมชาติไม่มีอันตรายต่อ
อ่า
ร้านประจำพ่อเวลาพ่อมาซื้ออะไรนะอาหารเต่าใช่ไหมมิที่ปามาซื้อบ่อยๆอ่ะ
มีอาหารไก่ไหมฮะ
อาหารเต่าน้ำอ่ะ
ทั้งทั้งเต่าทั้งอาหารปลาอาหารนก
อืมโอนได้เหรอสิบสิบกว่าบาทเนี่ย <laughs> ไม่ได้เอาเงินสดมา มีเศษสิบห้าบาทไหม
อ่ะล่าสุดพ่อไม่พกเงินสด
มีเศษสิบห้าบาทไหม
อ๋อเซ็นเช็คอย่างเดียว
อืม
อ๋ออาหาร
ไปขึ้นเงินได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง
ให้ให้เนี่ย
สดิ้ง
นี่
ซื้ออาหารไก่ให้สดิ้ง
ให้ลูกไก่อ่ะ เอาโลนึง
ต้องอาหารลูกไก่อย่างเดียวเหรอปะอาหารไก่ไม่ได้ใช่ไหม
โลหนึ่งโลหนึ่งเยอะไปไหม
ก็เก็บไว้ไว้ให้ตลอดนะ
เราไว้ให้ได้เรื่อยๆไม่เป็นไร
อืม
เราซื้อสดิ้งใหม่เรื่อยๆเหรอ
เลี้ยงคาเมเลียนมาเลี้ยงสดิ้งด้วย
เออ
ก็สดิ้งโตพร้อมคาเมเลียนไงแบบโตไปพร้อมคาเมเลียน
นี่ไงเนี่ยล่าสุดเห็นในกรงอ่ะเนี่ยตัวเท่าข้อนิ้วอ่ะ
อ่าก็
<laughs> คาเมเลียนตัวแค่นี้ตัวสดิ้งตัวข้อนิ้ว ไปทำการจ่ายเงินแล้วเดี๋ยวเรากลับกัน
อันนี้ก็คือจริงๆก็คือร้านประจำแหละร้านปรีชาไก่อาหารสัตว์เขาจะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ตรงไหนนะนั่นที่เราเคยไปอ่ะ
อีชาไข่
สายสาม
สายสามใช่ไหมอันนู้นน่ะโอ้จะเป็นร้านใหญ่
ไหนดูสดิ้งหน่อย
เนี่ยตอนนั้นเด็กๆอ่ะที่โตเป็นหนุ่ม
เลย
ดูสดิ้งหน่อย อ่ะมองไม่เห็นทำไมเลย
เห็นแต่แผงไข่
ไป เฮ้ยยางอินเดีย
อ่ะ ยังอินเดีย
อยากได้ยางอินเดีย แต่มันยางอินเดียเฉยๆอยากได้ยางอินเดียดำกระด่าง อันนี้ต้นอะไรมีด่างด้วย
ไหน
น้องด่างธรรมชาติเดี๋ยวเป็นพัน
อืมอันนี้ไม่ไม่รู้จักอ่ะ
ช่างมันแล้วกัน <laughs> นี่อันนี้ดอกอะไรดอกเล็กๆจิ๋วๆสวยดี อันนี้เหมือนที่บ้านเราเลยที่ตีบอกเหมือนเงาะ
อืมก็คือต้นตะวันยอแสง
ตีเรียกเงาะ
ก็ บางบางร้านเขาก็บอกว่าคือเงาะตะวันยอแสง
เพราะมันเหมือนเงาะ <laughs> เรียกเงาะจบ นี่ไงนี้ ว่านงาช้างอ่ะที่ตีเรียกว่ามารุมอ่ะทำไมของเขาแพงอ่ะพอเราขึ้นเป็นแท่งตรงๆเนาะ
เขาน่าจะมีการอ่ะเขาเขาเรียกอะไรนะต่อกิ่งเหรอจะบอกว่าติดตาก็ไม่ใช่
ไม่ไม่รู้อ่ะ หรือว่าปกติมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าเขาเอามาทำ
ไม่ใช่อ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้
ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแต่หัวใจที่ให้คนดู
จริงๆเราเคยทำมาแล้วเนาะคลิปที่แล้วอ่ะแต่ว่าตอนนั้นเราอ่ะมาที่นี่เพราะว่ามาหาต้นโมก
ใช่แล้ว
เออแต่เราไปได้ที่อื่นเนาะ
อืม
แล้วครั้งนี้เราก็เก็บเก็บรายละเอียดเยอะกว่าเนาะ
ใช่แล้ว มาซื้อสดิดสดิ้ง
ครั้งที่เราก็ซื้อ
ใช่ <laughs>
อ่ะไปฝากช่องหน่อย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ สำหรับวันนี้ก็
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวและหัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
ดี